ขันนกกลับไปเนาะ
สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ ผู้ใดนอนน่ะเนาะบัดนี้เนาะ เบิ่งไปลี่ไป ลี่ไปได้ว่าแต่จะบ่ไป โอ้ย อดไปถ่ายคลิปเลย เพิ่นลอยไปเด้อค่ะนี่แอดไปอันซื้อหัวอาหารหมูให้ป้าอ่อน
กลับไปไปนั่งเจ้าว่า เออ
อดถ่ายคลิปเลย ป้านั่นว่าสิบ่ไปเมื่อนี้ เฮาไปซื้อหัวอาหารหมูแต่บ่ได้ซ้ำกลับมาถึงบ้าน โทรหาปรากฏว่านู่นค่ะ ไปลกพือพุ่น ได้ล่อไผเบะ
เราสะพาย
จะไผก็ไปบ่
ก็ไปหั่นแหละเจ้ แนวปวดนี่ก็ได้
มันเลิกบ่นี่เบะ น้ำอยู่สูงบ่นี่
บ่ น้ำให้หน้าเนาะ
น้ำให้หน้า
น้ำปลาเขา
อยู่ในป่าเขาบ่เบะ
ถือนา
ผืนนานะคะนี่
งามแท้
มื้อใดสิไปอีก
แต่ว่ามันยาวแต่ว่าจะไปเอา
บ่
เฮ็ดแล้วแล้วก็ไป
เพิ่นบ่ห่วงบ่
บ่
เจ้าของนาบ่ห่วงเนาะ
บ่ ทำไงนะ ไปหามัน
ระวังรถเด้อบ่ล่ะเด้อเบิ่งทางในขี่รถนะ
มันยาวนะแต่ว่าจะไปเอาแล้วมันแว่งมันขัด
นั่นนั่นรอเด้อ คัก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 ไปหาบ่ถึกย่านไปบ่ถึกอันนี้ก็เลยบ่ได้ไป
เอากันอยู่หน้าวัดแม่รถเจ๊ก็จอดอยู่เถียงอีนั่งหล่ะ
บ่ นั่นละเขาก็ย่านไปหลงเนาะ
หน้าเทียน
ตอนแรกนึกว่าอันบรรยากาศเบิ่มครึ้มเนาะฝนสิตกเพิ่นสิบ่ไปไสแต่ก็อดบ่ได้คือเก่าไปคือเก่าท้องฟ้ายังมืดครึ้มพายุเข้าเด้เฮ็ดจังได๋ต่อบัดนี้เบ้
ปล่อยมาอีกเด้
บ่ได้จีกบ่นี่
สีกออกดิดกันแหละไปใส่
ไปต่อไม่รอแล้วนะให้ยาผ้าต้อยหมพี่พวนบ่อึดกินเด้อค่ะเบิ่งข้างทางนี่ อันนี้มะเกษตรมะเกษตรเกษตรมันกระปน เห็นบ่เบะ พวงที่เห็นไว้นะคะเจ้าอันเอาไปแล้วมองนี่ ตรงข้ามบ้านเลยนะคะ
เนาะ เออไปซื้อแล้วนี่นะ
เด้เด้เบะแดงๆนะเด้ เห็นแล้วบ่ โอ้ยมาพีพวน
โอ้ยเอาใหม่
เห็นปะคะแดงๆหันลมพัดทางแล้ว น่ะ พี่พวน คอยไปย่างเบิ่งไว้แล้วคอยเห็นหลายพวงอยู่ ถ่าเบะมาผลละวะจังมาต่อย ตรงนี้นะคะ ตรงข้ามบ้านเลยนะคะ แอบมองไว้ตั้งแต่มันดิบแล้วนะคะ อันนี้คือบ้านนะคะ
มาหก จะไปกินอยู่บ่
ได้ ฟังว่ามันสิบหล่น
ยังมันหล่นนี่ล่ะ
ล่นเดี๋ยวค่อยใส่เกลือบูดเข้าไปเอาดอกต่อยลงเลยเบะ แม่นเลย
เขาคือเป็นกระเด็กอยู่ก่อน
เจ้าบ่ต้องหมุนเข้าไปเด้เขาจะไปเอาเกลือมาใส่เอาดอก ดี เอามาได้แล้วพวงนี้ มาให้เบิงมาให้ FC เพิ่นเบิงอยู่นี่ นี่ หมากผีพวนนะคะหมากผีพวนนะคะ ได้สี่หน่วย นี่
เบิดหรือบ่
พวงเฮือมันก็มีได้เบะ
ไป
ยับไปอีกยับไปอีก ยับไปอีก ใกล้ๆพวงแรกนะพวงแรกที่ต้อยนะ ยับไปวุ่นไปหุ่นย่างไปหุ่นเบะ
ยังว่าสิ
เอออู้ยลมพัดเย็นสบาย
ไม่ไปแล้วลอยมันไม่จอด
ต่อด้วยต่อด้วย หมากบวบ หมากบวบนะคะหมากบวบ ต้นมะม่วงข้างบ้าน เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ กินได้สุขูสุคน
ออกหนูบ่
ไว้ใส่อันแกงป่า เดี๋ยวมันสิเถ่าก่อน ระวังรถได้เบะ
โอ้ย
แกงใส่กบใส่ปลาปลาช่อนปลาสามาให้ตั้งแต่เมื่อวาน
แนมยากเปลือก ค่อยแนมมัน
เบะ เจ้าคือบ่แม่นเด้เบะ
เที่ยมันเด็ก
เครือมันยาวมันแน่นบ่มันนี่บ่
หนูอยู่มันก็บอก ไม่ใช้แล้วดึงกิน
นี่ได้แล้ว มาพี่มาพี่ บวบนะคะ บวบหอมแม่นบ่เบะ บวบหอม ยังไม่แก่เลย
ใช้หน่อยหนึ่งกี่ใส่
อันเด
แง่มันยังอันนั้น
นี่เบะ เอาเป็นตาให้ยาผ้าเป็นคนออกแรง
ใช้
เออนั่นเด้เออนั่นล่ะ โอ้ยายเจ้าใส่แว่นตาเจ้าก็เนี่ยบ่เห็นเนาะอันนั้นเออนั่นล่ะ
บ่ใส่บ่ มันก็ได้ยอมขาดมันเน่า มันไม่เสียบอกที่กระถุงเอา
โอ้ยบ่เสียดอกแบบนี้ฮะ อีกหน่วยหนึ่งมันใหญ่เจ้าบ่เห็นดอกเขาสิต่อยเอง
ไอ้
ยังแนมหาบักพี่พวนอยู่ ข่อยเห็นอยู่เบ้เดี๋ยวเขาจะไปต่อยดอก ไปใส่บูทกัน ฟังพุ่นต้องไปอยู่ฟังพุ่น
เป็นคนทาง
อันนี้คือดินโรงเรียนนะคะ โรงเรียนติดบ้านนะคะ นี่ เสร็จละเนี่ยเขาได้
ถือว่า
แกงใส่ปลาคอ
แกงใส่ปลา
เออใส่แกงใส่ปลาช่อน
ยากเห็นบ่เห็นหง
เอามาซิมอยู่มาพี่บวชนี่แซ่บบ่
เชาะแล้วมึง
หวานเด้อ มันบ่ล้นพื้นเขาบ่ต้องล้างดอกซิมบ่เด้อ
แกงใส่ปลาก้อน
หวาน
ปลา
หวานอยู่ นี่นะคะ หมักพี่พวน ได้แล้วนะคะกับข้าวเย็นนี้นะคะ แกงบวบใส่ปลาช่อนนะคะ แล้วแต่อยากอ้อมหนูก็อ้อมอันนี้ก็ไปแกงมื้ออื่นก็ได้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ